ครับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฟังไทยฟังลาวแล้วก็ต่างประเทศอันเดอร์มันนี้เนาะเอาพามาเบิง่งบรรยากาศตอนเศร้าของสามพยามทองคำ้ำมืัอนี้เนาะว่าอากาศมันเป็นเนี่นแล้วใดแล้วใดนะมืัอนี้ก็มีหมอกเนาะมีหมอกแต่ก็เออเบิง่งฟ้าดฟาดนี่ยค่าคือจี๊ผลนะน,นะเบิงงงบ่งแต่ว่ากล้องเขาเบิ่งนไม่เห็นเนาะเพราะว่ามันมืดเลย ตอนนี้แมนเวลาเป็นอนยูหกโมงปา่ายสิบห้าเนาะบอมันก็นจะมีเมฆแดดคือที่ฝนอะไรทุกคนเห้เบ,บึงรอบๆนี่เนาะเพราะว่าคืนนี้ฝนกับตกแดดนะมันก็นยังเปียกอยู่เนี่ยเทิงนี่เนะี่อันนี้ก็เป็นหนทางเนาะ มอเท้าทานเมื่อวานเนี่ยแม่นกน่ะลารักเลยนะโทษกล้องเบิ่งเห็นอีกบ่มาไม่กดดอปเสียงมาว่ะอยู่พี่เนาะมีหมอกแล้วเนาะแต่ละมือก็มีอยู่แต่ว่ามือนี่อะน,นะมันมีหมอกแล้วเบิ่งฟ้ากระจิฝนอะละมืดๆอยู่นะนี่เห็นว่าน้อ นกนะละ่ะเนี่ไล่ๆนี่เป็นนกเด้อยคิดเสื่ออะไรเดี๋ยวเขาชิง่งยา,างไปเบิรงเท่านั้นเลยไม่อยากสิเปิดหมดกันซะหน้าถ้าเปิดล่ะมันภาพมันมักย้่ยหรือว่าซ้อนนะ ให้มาเบิ่งทางนี้อันนี้บรรยากาศยามเศร้าอยู่สามเดียมคำเลยยุ่แขวงโมแก้วเด้อจะจะมีหมอกเด้อป้านกหลยเท่าไรวะปะ๋านกเห็นนะทุกคนนกนี่เบิ่งนี่ดำสับลาบไปนี่เป็นนกบ้าไเด้นี่นะ ลายแท้ไหนวะนี่เป็นบรรยากาศตอนเศร้าของยูพี่เนาะ อันนี้จะเป็นหนองน้ำกรนีถึงด่านด่านฟ้านอ,อันนี้เป็นเดินสนามตีแบดอันนี้เป็นบานบวงเราบาสเกตบอลเนาะ ตอนเศร้ากับสิประมาณนี้มันอากาศกับเย็นๆเนะาะบัดเงขั้นวันหนาวเย็นๆอันนี้เราขอ้องตึกแฟดนะทั้งหลังเป็นตึกเขาสร้างใหม่แตนน่เขาบว่าท่านอยู่เถอะแล้วก็ทั้งหลังยัง,ยงมีตึกอีกหลา,ลายตึกกับทั้งหลังเนี่ยน,นั่นแหละเาขาห้องตึกสีฟ้าจาจีน้องเ่าเก้าโล มาเบิ่งอีกทางนี้นกนีลาเฮี้ยงว้าสิได้โน๊ตึกอันนี้บังไว้มันเบิ่งบ่เห็นนะเนาะเบิ่งท้องฟ้าครับเจนี่มืดคือฝนสิตกนี่ยแหละแต่ก็มีหมอกไว้ด้อเห็นนะ่ะทุกคนพูดนะ่ะขาวๆน่ะหมอกเลยเนะี่ย zoom ông mò mò lên mò <laughs> cáp về là con ฝนตกเนาะอันนี้จะวเป็นหนองเลยนี่นี่มีต้นไม้ใบหญ้าขึ้นเลยนกเนี่ยลายเที่ยอยู่บ้านเฮาเนีย่ยคือชิบุเรือแหละเบิ่องนี่ อันนั้นตัวสูงสูงท่านอันนี้ตัวสูงสูงนี่เป็นห้อยหยวนเนาะอันนี้ตอนกลางคืนเขมามักสิเปิดไฟงามเลยนี่เป็นตึกห้อยหยวนจะมีส่งตึกตึกทางนั่นจะเป็นตึกไทเฮาเนาะอันนี้ของตึกไทยหยวนส่วนตัวขาวๆนี่เป็นตึกเอ,อขาเรียกว่าตึกดับเพลิงที่ท่านเขาเขียนด้วยท่านนะแล้วก็แถวนี้มันอีหยังว่าลืมซื้อมันแล้ะ อันนี้มันตึกเปายี่อันนี้นะห้องว่าเปายี่แถวนี้แล้วก็แถวนี้มันห้องเมียงก็แหละตึกเมียงชิงลงเมืงองฮูบูชื้อ,อน,นั่นเป็นบ้านพม่าเด้อซอยน้นอยๆนี่นะเป,นเ,เป็นเอ่อเป็นเกียตเก่าแล้วเนาะบ่มีแล้วนก จะมาลายที่ลายว่าเบึงนี่นกแอนน็นะนะนี่มันจะบินจนจีต่ำเขานี่อยู่แถวนี่อันนั้นเป็นตึกไม่อย่างไาบลาบ่รูจักเฮ้ยเจอเทียอันนี้ ฟ้าผาตัวนี้เดี๋บิง่งทางนี้เบิ่งเห็นดี่เห็นภาพมันอาจจะย,ย้อยหรืออาจจะซ้อนเพราะว่าแสงมันยังน้อยอยู่แถวนี้ค่อยลืมซื้อมันแล้วนะมันยังหดเลยอันตึกอันทางหน้านี่นะต้อ,องขอยงบ่ปิดไฟเถอะ ี่เนาะขอยังป,ปิดไฟเถอะงามอันนี้เป็นตึกซ่องเซียนเขาฟองแต่ก็สูงอยู่แล้วโบู์จักสั้นเท่าไหร่เนี่ยเนี่ยตัวอันนี้เขาก็เฮ็ดโบทันเล้วเท่าน,นี้นี่นี่ยส่วนตึกโตเขาเปิดไฟนี่มันเขาหาก,กับเปิดใหม่เนาะหาก,กับเฮ็ดแล้วแล้วก็เปิดเลยนะ ทั้งลมนีก่ก็เป็นหนทางเป็นหนทางที่ค่อยมักยางไปท้ายนะคือแถวนี้เนาะแถวแถว,แถวตำตำนีน่นจะเป็นเอ่อแถวย่านเชน่าทาวน์คือว่าเขามาเมฮิตะกี้เขาเนาะเมฮิตฟรอรมกับคาสิโนน่ะตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกไว้ซะเลยวทันซะซองบนเขาห้องเขาบ่เห็นนะมันแก้วมืด นห้องหนังจีนห้องหนังชิ้นว่านศูนย์ประสบการณ์ด้านการสื่อสารจีชิ้นว่านอันนี้น,นี่แหละมั็นยังไงละนอกจางลุมมันเขาจะเห็ดเป็นห้านอาหารหรือห้านให้คนเสาทัวร์ไปไนะสั้นลุมพันนเกะซี่ประมาณนี้เนาะบรรยากาศตอนเสาร์นะกับวิมยังไงเนาะ ท่านเขาก็จะได้จบคลิปไว้เพียงแต่เท่านี้เนาะให้เบิงตอเศร้าเนี่ยนี่นี่หมอกมันกับีหลายวนอนแต่ว่าเบิงวันนี้คือฟ้าคือยิ่ฝนนะมันเลยเป็นเป็นแบบเมฆเลยนะฝนกันไปเลยนะนี่ทางนั้นน่ะหมอกลงบักหลายหมอกวันนี้ฝนมันจิตกนะก็เลยเบิงมืดมืดก็เลยฝนหมอกไปเลยมันเบิงกันพรเห็นเลยนะ เนี่ยนี่เขาเห็ดคือเฮือนค,คนลาวเลยด้เนี่ยสั่นถึงเะยโอเคทุกคนเอาเป็นว่าจบคลิปไว้เพียงแต่เท่านี้เนาะบาย,บายเด้อ